สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับผมเปาเดินสำรวจป่ากันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมากับภูผาด้วยนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นี่นะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมเนี่ย อาจจะพาน้องภูผานะครับ ไปหาต้นไผ่นะท่านผู้ชมนะ ก็เราเนี่ยเดินทางกลางคืนเลยนะครับ ก็นี่เลยนะท่านผู้ชมนะ ก็มืดเลยนะครับผม ก็โอเคครับผม เดี๋ยวเราเนี่ย อาจจะไปนอนกับต้นไผ่หนึ่งคืนนะ PFC นะ ก็ภูผาเนี่ยคิดถึงต้นไผ่มากเลยนะครับผม ก็ผมเนี่ยได้เตรียมข้าวกับขนมเนี่ยมาให้น้องต้นไผ่ด้วยนะครับ ก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยไปหาต้นไผ่กันเลยครับ ก็ก่อนจะไปหานะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและน้องภูผาเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะท่านผู้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปกันเลยครับผม นี่นะครับ ก็ตอนนี้ผมเนี่ยกำลังพาภูผาเนี่ย ขึ้นไปหาต้นไผ่นะ PFC นี่เลยนะครับผม ภูผาเนี่ยเก่งมากเลยนะครับ แบกของเนี่ยไปให้ต้นไผ่เลยนะ นี่นะครับท่านผู้ชม ก็ <coughs> เฮ้ยกว่า เร็วๆเหมือนกับว่าน้องเนี่ย หิวนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าใช่ต้นไผ่หรือเปล่านะครับ นั่นนะเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยก่อไฟไว้ด้วยนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เฮ้ย ต้นไผ่นะท่านผู้ชมดูดิ ต้นไผ่นะครับ เนี่ย น้องเนี่ยมาอาศัยอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชม เรียกว่าเลย โทษครับเอ้ยโทษครับ ว่า เอาล่ะ ที่นอกโกโก้กะ ที่ไหนล่ะ เนี่ยท่านผู้ชมนะ ต้นไผ่นะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะ น้องก็น่ารักเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะ ภูผาที่นอนในที่นอนจะจอกอะ นี่ ภูผาเนี่ยก็คิดถึงต้นไผ่มากเลยนะ นี่นะภูผาก็ได้เอา ขนมกับข้าวมาให้ต้นไผ่ด้วยนะ ว่าสวิเมีย ฮะ สวิมี เอดอมีกะ อีกบอกก็เอากู้นี่ ภูผาไปมั่ว เอ้ ชินเอากู้อ่ะ นี่ นี่นะ ก็เดี๋ยวคืนนี้ผมเนี่ย จะผูกเปน้องกับน้องภูผากับต้นไผ่นะท่านผู้ชมนะ นี่นะ อ๋อเดี๋ยวกู้หน่อยว่า บอกกู้อ้อหน่อย นี่นะ แบกอะ แบกอะแบกละมา นี่นะ นี่ที่นอนนะกูกูอะ ที่นอนละ นี่นะน้องก็คิดถึงนะท่านผู้ชมนะ นี่นะครับ น้องเนี่ยอาศัยเนี่ยใกล้หมู่บ้านมากเลยนะดู จะเห็นเมืองหมดหมู่บ้านเลยนะ นี่นะท่านผู้ชมดู ได้ยินเสียงจากข้างล่างเนี่ยขึ้นมาถึงข้างบนนี่เลยนะ น้องเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลจากหมู่บ้านสักเท่าไหร่นะ นี่นะ นู่นพี่อิมเมอร์เหรอวะ นี่นะน้องก็บอกอยู่สนุกนะครับ นู่นแล้วแต่เพื่อนเมื่อบ่า น้องบอกอยู่ไม่หนุกนะ โหหมาเนี่ยเห่าดังมากเลยท่านผู้ชมดูดิ ได้ยินขึ้นมาถึงนี่เลยนะ เลยแบบว่าเลยกว่าเลย ไฟลามนะท่านผู้ชมนะ นี่นะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ย อาจจะขอผูก เปนั่งเล่นกับน้องนะ นี่นะ เดี๋ยวให้น้องเนี่ยนั่งกินข้าวกินขนมกันไปก่อนนะครับ พี่ FC ครับก็ตอนนี้ก็ผมเนี่ยผูกเปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ก็ตอนนี้ก็น้องๆเนี่ยได้นั่งกินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะนั่งกินขนมกันอยู่นะ ไม่รู้ว่าน้องๆเนี่ยจะนอนกันตอนไหนนะครับ เอาไปละ ช็อกโกแลตเอาไปละ น้องๆเนี่ยชอบช็อกโกแลตมากเลยนะ ดูกูค่ะ ว้าวแบกอะ อร่อยนะน้องบอกว่าอร่อยมากเลยนะครับช็อกโกแลต เอาไปละต่อไป เร็วเร็วเราจะเพื่อบ่า นี่นะน้องเนี่ยไม่ไปนะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวกันละพี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูแล้วจะเพื่อบ่า น่าจะเป็นพวก สัตว์ป่านะ อ๋อดอชิโนดอจุบดอโบกิมิละมา ก็ดีดีคือฮะ ถือป่ะ ถืออุบละ เบลอเธอขยะนี่ อย่าทิ้งอย่างนั้นก็ดีแล้วเธอขยะนี่ เอาแค่เลยคิดกันเอาเลยเอาที่น้อง
มูลเบลิ
ฮะ
มูลเบลิ
มูลเบ มันบอกว่าไฟเนี่ยก็จะดับแล้วนะ เนี่ย เปต้นไผ่ก็อยู่ตรงนู้นนะครับผม นี่นะ ต้นไผ่เนี่ยก็มีเปไว้ด้วยนะ ก็เป็นเปที่ผมเนี่ยให้น้องนานแล้วนะครับ น้องก็ได้เอามาใช้ด้วยนะ แบกอะ เอาแบกออกมา นี่ เป็นไรก็ไม่รู้นะชวนน้องๆชวนน้องเนี่ยกลับไปเท่าไหร่น้องก็ไม่กลับนะครับ นี่นะ น้องเนี่ยชอบอยู่แบบ ริมเขานี่นะ ชอบอยู่แบบริมเขาติดหมู่บ้านนะครับ ชวนน้องกลับน้องก็ไม่กลับนะพี่ซีนะ แต่ก็ก่อนจะขึ้นมาถึงข้างบนนี้ก็สักพักหนึ่งนะท่านผู้ชม ก็ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะได้นะครับขึ้นมาตั้งแต่ข้างล่างถึงข้างบนนี้นะ น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะท่านผู้ชม นี่นะ ก็ขึ้นมาได้ก็เห็นหมดเลยนะ เห็นไฟเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะ แบกอะ แบกเรามา นี่นะน้องว่าอร่อยมาก น้องเอาแบเลยภูผาเอาแบเลย นี่นะภูผาก็อิ่มแล้วนะท่านผู้ชมนะ เอโดเรเมีย ฮะ <laughs> ยังนะน้องบอกยังไม่ง่วงนะ แต่พายมาเอโดเมีย ยังนะน้องๆก็ยังไม่ง่วงนะ ก็ตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้ นี่นะทำไว้อย่างนี้เลยนะ ไม่มีที่มัดนะท่านผู้ชมนะ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะบางที ผมพาดไว้อย่างนี้นะท่านผู้ชมนะดู กูตีละขยะเอาวีเดี๋ยวกูตีละขยะอ่ะ กูเอาแบลเลยอ๋อทำไม นอบเลยอ่ะตัวไป ตัวไป ตัวไปเอาแบล ไอ้ดอมีอ่ะ ดอจุพอดบมีละมา นี่นะเดี๋ยวก็อีกสักพักนึงเดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้านอนกันแล้วนะท่านผู้ชมนะ เสียงอะไรดังฝั่งนู้นก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมดังบ่อยมากเลยนะ กลัวเป็นโจรป่ามากเลยนะท่านผู้ชม เอ้ย ตัวอะไรวะ ตะกี้นะ ไป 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 โหขนลุกฟู่เลยนะ ไปไป โห ตะกี้นี่ผมเห็นดวงตาสองดวงนะท่านผู้ชม เรียกว่ากิกิมิกิกิกิมิแล้วเจอแล้วเนี่ย เก มีบัว กิมิเนี่ยก็ น้องเนี่ยกลัวเลยนะ ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรหรอก น่าจะเป็นนกฮูกตะกี้นี่แหละ กี่ข้ากี่มี กี่ เจ้าขอละอีอุปบออะไรเลย
มีวี
มันก็ไม่พี่อ่ะ <laughs> น้องเนี่ยไม่กล้าเข้าไปนอนที่เปลนะท่านผู้ชม น้องบอกน้องจะนอนข้างๆกับผมเลยนะ เอ๊ะมีเดี๋ยวชิโนเลยแล้วแกเลย เลยบุญหมูอุบะฮะ เลยชิโนไม่รู้จนไหนเลยเลยขี้กันไหนเลย ที่จอก็ชิโนโอคอนนี่เลย เลย
เลยบูบะ
เลยบูอ่ะ เนี่ยไฟก็เริ่มดับแล้วนะครับพี่สิ เลยไม่รู้จดอ่ะ เลย เลย ดื่มแล้วตาตัวอุ้น้ำมีบา เลยผู้พาเลยมีเดี๋ยวจะจอคือกันเลย มีกี่เลยมีเราเข้าแพ้ เออผู้พามีแล้วเนี่ย มีเลยกี่ เออเลยมีกี่เลย มีมั้ยผู้พาไม่นอนละ นี่เดี๋ยวมีบา เลย ผู้พาเนี่ยกลัวนะ บรรลุลีบ้าเลยเลยมีเลย เลยเออ มี
ก็
สบายดีๆอ่ะ มีเออมี
อันนี้ ชิชา ชิชาบะ
ชิชา ชิชาเลย นี่นะก็ภูผาเนี่ยก็นอนในเปลนะท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวเรานั่งเล่นกันอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะนอนแล้วนะครับ นี่นะ เออเลยเลย เลยไม่เราก็กินเลย นี่นะที่เก่าของสามแม่ลูกนะท่านผู้ชม เซอะเซอะ นี่นอนแล้วนะ ควันเนี่ยเยอะมากเลย ดูเหรอ มีเลย ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้องๆเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะให้น้องๆเนี่ยนอนกันก่อนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ
ปะจุอี
ปะจุอีอะ ยุงเนี่ยกัดน้องนะครับ น้องบอก ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะให้น้องๆเนี่ยนอนกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งเฝ้าน้องนะ มี ต้นไผ่มีนี่เลยมี เนี่ย เดี๋ยวผมจะขอนั่งเฝ้าน้องก่อนสักพักหนึ่งนะ รอให้น้องเนี่ยหลับก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นนอนนะ มีนี่แบบว่า มีไหมเนี่ย มีไหมเนี่ย นี่นะ
ดูบ้าน
มีลีคายมา สบาย เอ้ย ให้ผู้พายกระเทือชอ มากี มากี แล้วมีจะเนี่ยปะ มากีกระทือ ก็เยอะนะ เลยได้เลย ดอมินี่เลย ดอมินี่อ๋อ
พอโอกะ
อย่าเลยนะเด้อ โอบะ ก็ได้ยินเสียงจากหมู่บ้านเนี่ย ขึ้นมาถึงข้างบนนี่เลยนะ มีนี่เลยว่ามีนี่เลย เนี่ยน้องๆเนี่ยก็หลับไปนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอนั่งอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไปนอนแล้วนะ กลเลยนะ ไม่รู้ว่าต้นไผ่หรือภูผานะที่กล ดู อยู่ตรงใต้หินเลยนะท่านผู้ชมนะ นี่นะ ตอนนี้ก็น้องๆเนี่ย หลับกันไปแล้วนะ PFC นะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้กลับขึ้นมาที่เปแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวคืนนี้ผมเนี่ยจะนอนเป็นเพื่อนต้นไผ่หนึ่งคืนนะครับ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาภูผาเนี่ยเดินทางกลับพรุ่งนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่เลยนะ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนแล้วนะครับ นี่นะน้องๆนี่ก็หลับกันไปแล้วนะ โอเคครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวผมเนี่ย จะ ขอตัวนอนนั่งเล่นอีกสักพักหนึ่งนะ ถ้าผมเจอเลยนะเดี๋ยวผมจะ หยิบกล้องขึ้นมาให้ดูนะ ท่านผู้ชมครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็ ตอนนี้ก็น้องๆก็นอนกันไปหมดแล้วนะท่านผู้ชม ก็โอเคครับผม ก็ตั้งแต่ผมนอนเฝ้าน้องมานี่ก็ยังไม่ได้ยินอะไรเลยนะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ผมเนี่ยขอลาเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ใครที่ชอบก็ฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ